เอวมาเต็มที่
นี่ดูเคสด้วยพี่ก็บอกว่าคืนนี้ยิงไม่ต่ำกว่า3 เมตรฮะ ลิเวอร์พูล
โอ้โห ฮาลาเลย รอฮาแลนด์จัดเลยคือเนี่ย แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ เข้าไปถ่ายความน่ารักน้องๆแบบใกล้ชิดได้เลยครับ Yeah Hey hey sexy come on
ยังไงทีมงานครับมาถ่ายรูปถ่ายภาพมาถ่ายคลิปนะครับเก็บบรรยากาศไว้นะครับแห่งความสุขนะครับคืนนี้ฮะ
Happy Birthday Party ด้วยกันครับ
วันเกิดลูกครับบรรดาพ่อๆลุงๆน้าๆจัดให้เลยนะฮะ บอกเด็กๆชอบโคโยตี้
ว้าว เดี๋ยวรอให้ทีมงานแม่บ้านหมดแก้วก่อนย้อมใจก่อน
วันนี้ขอบคุณทุกทีมงานนะครับผมที่มาร่วมงานวันเกิด birthday party ในคืนนี้นะครับ กับสองสาวโคโยตี้สุดเซ็กซี่นะฮะน่ารักที่สุดในวันนี้เลย
จัดไปเลยครับ อยากให้รางวัลน้ำใจน้องๆครับจัดได้เลยครับป๋ามา
เอาละแจกทิปมาแล้วคนแรกนะครับพ่อบ้านใจกล้านะฮะ พกมาประมาณ 80,000 กว่าวันนี้สำหรับแจกทิปโคตี้จ้ามาเลย